งานมีก็ทำไปบุญมีก็สร้างไปปัญหามีก็แก้ไปเวลาในชีวิตแค่เจ็ดสิบห้าปีหรือเกินกว่านี้ไม่กี่ปีเนี่ยมันแป๊บเดียวช่วงเวลาที่มาสนุกสนานเพลิดเพลินกับชีวิตมันมีเวลาแป๊บเดียวเคยเห็นไหมอ่ะผู้หลักผู้ใหญ่ปู่ย่าตายายเราเนี่ยนะณปัจจุบันนี้ท่านมีชีวิตในแต่ละวันยังไงอ่ะสนุกสนานเพลิดเพลินเหมือนเราไหมท่านก็มีความสุขได้อย่างล่าเริงที่สุดก็ยิ้มให้กับเราหัวเราะเริงล่าแต่ว่าจะไปเที่ยวตรงนั้นตรงนี้มันก็ไม่สามารถทำได้แล้วจริงไหมสังขารร่างกายนี้มีเวลาจำกัดมากๆเลยนะโยมถ้ามีแล้วเนี่ยเอามาสร้างบุญดีกว่าโอ้ยหลวงพี่โยมเสียดายเวลาที่ต้องไปเที่ยวไปเพลิดเพลินเที่ยวสังสรรค์เสพตรงนั้นตรงนี้ที่เป็นความสุขเราไม่ต้องไปเสียดายตรงนั้นยังไงเกิดมากี่ภพกี่ชาติถ้ายังไม่หมดกิเลสก็ได้มาทำสิ่งเหล่านี้อยู่แล้วแหละแต่ไอ้สิ่งเหล่านี้ที่เราเพลินกันอยู่เนี่ยมันไม่ได้ทำให้เราหลุดจากการเวียนว่ายตายเกิดไม่ได้ทำให้เราหลุดจากการต้องทุกข์จากการพลัดพรากจากของรักทุกข์จากการได้ในสิ่งที่ไม่อยากได้ทุกข์จากการไม่ได้ในสิ่งที่อยากได้มันมีความสุขไหมกับการอยู่ตรงเนี้ยถ้ามันไม่มีความสุขกับการอยู่ตรงเนี้ยอย่าเสียดายความสนุกสนานเพลิดเพลินที่มันสูญเสียไปแล้วเอาเวลามาใช้ในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์กับตัวเองจริงๆ